สั่งบอยอยากอายตอนเว้านำมาผู้สาว สั่งบอยอยากอายตอนเว้านำมาผู้สาวกางเกงในสี ยาดมตาหีตียาดมตาหีตีดมแต่ละทีเหม็นกว่าหีที่คุณเคยดม ถ้าใครอยากสัมผัสความอัปรีสั่งยาดมตาหีตีไปดมแต่ละทีบอกไว้เลยว่าเหม็นกว่าหีที่คุณเคยดม คือคือสายตาคอยนี่จับจ้องพอใหญ่หนวดนี่ แล้วกูก็ส่งจูบใส่เล่าอย่างเดียวแล้วก็ กูส่งจูบอะไรก็ มันเป็นสินแสดงเพื่อน มันไม่มีเจตนาเสียเอาตัวไปล่วงละเมิดทางเพศใดๆทั้งสิ้น เขาเข้าใจว่าตัวเขิน แต่หรือว่าตัวอยากร้องบอก เมื่อกี้ก็ฝากบอกด้วยนะครับเพราะว่าในลานคอนเสิร์ตของเรามีเด็กและเยาวชนด้วยนะครับท่าเมื่อกี้เป็นท่าอมควยนะครับ ใส่ลูกไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์บอกให้กูเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมโคตรแม่มึงเนี่ย <laughs> บัดสูได้เอากลางค่ำกลางคืนสี่ให้ลูกเบิ้งนะสูคือมาเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม พ่อหนูเซลพ่อหนูเซลพ่อหนูเซล ตื่นเช้ามาลูกทำ พ่อเมื่อคืนแม่ทำไมถึงเซลอะพ่อ โอเคเดี๋ยวผมร้องเพลงซึ้งๆดีกว่าดนตรีมาเลย ผมกำลังทำสมาธิอยู่นะอย่าชวนคุยเพราะว่าผมเอาจริง มึงไหวบ่หนวด <laughs> ขอโทษขอโทษ